สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ สวใจเต็มร้อย วันนี้เราจะมายก kettlebell เพื่อสร้างกล้ามเนื้อลดได้ทุกส่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ครั้งละ 50 หรือว่าครั้งละ100ขึ้นไปถึงจะได้ผล แต่ว่าสวสูงวัยทำตามสภาพกำลังตัวเอง 40 ครั้ง 3 เซตพอ แต่เราก็จะทำแค่ 40 ครั้งในคลิปค่ะ เพราะว่าการยก kettlebell เนี่ยก็จะได้ทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นช่วงไหล่ช่วงแขนหรือว่าช่วงกล้ามขาค่ะ เป็นการลดได้จริงๆค่ะ แต่เราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยนะคะ 58 ปีแล้วไง อยากจะแข็งแรง ถึงจะโดนบูลลี่ยังไง ก็ออกกำลังกายอย่างนี้แหละค่ะ วันละเล็กวันละน้อยก็ยังดี เพื่อจะได้ยืดอายุของตัวเองขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยด้วยนะคะ